อีกแล้วไปไปปล่อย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 เออปล่อยไป อุ้ย นกไม่ใช่นกตายนกบินได้เนี่ยมันบินหนีไปแล้วมันไปจับมันทำไม
ได้นกมาอีกหรือเปล่า
ไปจับนกมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
บินหนีไปแล้ว ถ้าถ้าไม่ช่วยนกตัวนี้ตายแน่นอน
ตายท่านบ่หรอ
ถ่ายทัน
จงเห็นแล้ว
เอา แปลกมาก แมวส่วนมากเขาจับหนูจับ แต่แมวตัวนี้จับนกแล้วไม่ใช่นกตายนะนกบินได้เนี่ยแหละมันคาบมาเนี่ย คาบมาคาบอยู่ที่ปากมัน
มองหาทำไมล่ะที่นี่ฮะ
ก็เลยไปทวงมันให้มันคายนกออกมาพอคายนกมานกบินหนีปุ๊บออกไปเลย โอ้
ไปเอานกจากไหนล่ะลูก อันนี้นี่แปลกเว้ยคุณน่ะเดี๋ยวก็ต้องป้าคุณ
แมวไงไปจับนก เมื่อวานก็ตัวหนึ่ง เมื่อวานลุงก็มาช่วย ให้นกบินหนีไปตัวหนึ่งแล้ว
เอ อ
เห็นมันคาบมาตอนแรกเมื่อวานนึกว่าเป็นนกตาย วันนี้เอาเข้าบ้านเลย เมื่อวานนึกว่าเป็นนกตายมันเอาไปวางกลางสนามหญ้า พอวางปั๊บนกบินหนีเลยเมื่อกี้เนี่ยก็ เอาเข้าบ้านเลยเมื่อกี้นี่
กำลังมองหาอยู่นี่ <laughs> โอ้ยแมวแปลกประหลาดแมวหาจับนก
อืม
เขาเลี้ยงไม่จับหนูนะคะ เออเขาเลี้ยงจับหนูลูกเขาไม่ได้ให้จับนก
เมื่อกี้เนี่ยเอา
หนูมันทำลายของเรา
บินหนี ปึ๊บเลยดีนะเนี่ยไปช่วยทันเนี่ยมันจะเอา ถ้างั้นนกตายเลยเนี่ยนกตัวเล็กๆ
อื ม เออ ไปจับเขามาจากไหนล่ะ
โอ้แปลก
เออนักล่าสัตว์ต้น
แมวอะไร แมวอะไรจับนกคาบอยู่คาปากจับได้ยังไงเนี่ยหืม จับยังไง เอ๊ะ ไปจับมายังไงเนี่ย เขาให้จับหนูเลยจับนก โอ้แปลกประหลาดแมวจับนก ไม่ใช่นกตายนะนกบินได้อยู่ วางนกปั๊บนกบินหนีปึ๊บนกมันก็รอดเลยอ่ะรีบบินหนีเลย นี่ช่วยไปสองตัวแล้วมาวางกันตัวหนึ่งมานี่กันตัวหนึ่ง เฮ้ย แมวประหลาด แมวอันนี้ ดีกหางเฉย
นี่ นี่ยังวะ ฮะ แมวเขาให้ไล่หนูเขาไม่ใช่ไล่นก
โอ้